กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพ ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่ สำนักสงฆ์ป่าหิมพานต์ เป็นสำนักสงฆ์ที่ มีพระจ่าพรรษาอยู่ประมาณ3องค์นะครับ อยู่ตำบลวังไทร ปากช่อง มีเนื้อที่ประมาณ70ไร่นะครับ ลดไหลไปตามไหล่เขาของ เขาใหญ่ นี่คือเขาใหญ่นะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก เป็นสำนักสงฆ์ขนาดเล็กนะครับ ก็ ยังไม่ได้มี เรือน รับรองหรือว่าจะเป็น โรงครัวที่ได้มาตรฐานก็มีกุฏิหลังเดียวเนี่ย ที่ปู่ท่านอาศัยท่านจำวัดอยู่ ครับก็ได้ข่าวว่าทางมีเจ้าหน้าที่มาขับไล่ ครับ ก็ไม่ทราบว่า เขาใช้เหตุผลอะไรมาขับไล่นะครับผม แล้วผมก็จะ ส่งคลิปนี้ไปให้พี่น้องชาวไทย ที่ในความมีความรักความศรัทธาในศาสนาของเรา ดูแลว่า เจ้าหน้าที่ใช้กฎหมายอะไรถึงมาไล่ ฮะก็ ระบบน้ำก็โอเคนะครับ เพราะยังเป็นธรรมชาติอยู่เลย การเดินทางเข้ามาถ้าเป็นหน้าฝนก็จะไม่สะดวก แต่ถ้าหากว่าเป็นหน้าแล้งนี่โอเค มาได้เลยครับ เนี่ยฮะ ตรงนู้นเป็นอะไรครับช่างใหญ่ บ้านคนเหรอ
พ่อ ตรงนู้นเป็นบ้านคนเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่รู้แน่ครับ
เพราะฉันก็ไม่ได้อยู่นี่
เห็นมีเสียงเด็ก
บ้านคนลง
บ้านคนนะโอ้โหแสดงว่าบ้านคนทุกวันนี้ขยายเข้ามาถึง ตีนเขานะครับก็ ผมวิ่งผ่านเข้ามาก็ มีความภูมิใจครับว่าการพัฒนา ระหว่างรัฐบาลกับเอกชนหรือจะเป็นชาวบ้าน พัฒนาได้ดีมากนะครับเพราะว่า ไปอยู่ที่ไหนปั๊มน้ำมันก็ตามออกมา ครับ นี่ฮะคือที่พักสงฆ์ ป่าหิมพานต์นะครับชื่อน่ามาเที่ยวมากเลย <laughs> นะฮะ ครับ ผมทำ YouTube นี้ออกไปเพื่อให้พี่น้องชาวไทยใครที่ อยู่ใกล้นะฮะถ้าหากว่าท่านมีโอกาสมา ที่นี่ก็ เรียนเชิญนะครับ มาทำบุญ เพื่อจรรโลงศาสนาของเราไว้ ให้อายุ อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป ฮะ จะเป็นธรรมชาติมากครับ ไอ้นั่นก็เป็นที่พักนะฮะ น่าอยู่ทีเดียว มีเนื้อที่ประมาณ 70 ไร่ ครับ ฮะผมจะจับบรรยากาศให้ดู โอ้โห น่าอยู่นะครับนะฮะ มีภูเขาล้อมรอบ นี่พระสังฆจายใช่ไหมครับ หลวงพ่อสังฆจายองค์ใหญ่ทีเดียวฮะ ช่างเขากำลังทำ ท่านกำลังเก็บงานอยู่เนี่ยฮะ มี เขาถือว่า เปรียบเสมือนที่พักและก็ศาลาในตัวไปเลยครับ หลังเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าหากว่า อุบาสกอุบาสิกาท่านใดจะมาเที่ยวนะครับ จะมาทำบุญนะฮะ เรียนเชิญนะครับผม ที่พักสงฆ์ป่าหิมพานต์ เนื้อที่ประมาณ 70 ไร่ บ้านป่าอ้อย ตำบลวังไทรอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมาครับ เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วผมจะทำ YouTube ส่งไปให้พี่น้องชาวไทยได้เห็น หากท่านผ่านมาก็แวะมาทำบุญนะครับ เพื่อให้ผู้ที่ท่าน ละแล้วซึ่งกิเลสมาปฏิบัติธรรมได้มี เวลาปฏิบัติธรรม เข้ามาก็ไม่ดีครับ รถไม่รู้จะออกได้เปล่าติด <laughs> ก็เสร็จภารกิจจากปากใต้นะฮะ ผมก็จะเดินทางขึ้นอีสาน รอนแรมเดินทางมา ครับเห็นขุนเขาแล้ว มนุษย์ โหยหาความเจริญฮะ พยายามวิ่งเข้าไปใน อยู่เมืองกรุง อยู่เมืองศรีวิไล ไปไปมามาก็กลับเข้ามาหาธรรมชาติ ครับผม บางคนอยู่กรุงเทพ วิ่งมาหาซื้อที่ซื้อทางอยู่แถวนี้กัน ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมสิงห์อุบลนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ